วันนี้อยู่ช่อง Jaokha Jaooey Channel วันนี้นะคะเราก็จะไป ดูหนังบุพเพสันนิวาสสองนะคะ แต่ตอนนี้ เรามาแวะร้านนะคะ กินอาหารได้ เนาะ
ร้านอะไรคะหนูมาทำอะไรคะร้านอะไรเนี่ย
ร้านโกติ
ร้านอะไร หนูมากินอะไรคะ
เออ
กิน
หมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
ใช่ข้าวหมูกรอบค่ะแต่นี้แต่เราที่กาฟิลเทโค
กับสิสิคะ
ทุกคนค่ะ
อันนี้
ตอนนี้ แม่นกสั่ง
เราจะสั่ง
เคง
เชงอะไรนะเชงซิม
เชง
อี
เพลงเซมซี
ซิม อี
อี
นี่
น่ากินมากเลย
ดูแบบว่าดูไม่น่ากินเลยถ้าเป็นสำหรับฉัน
<laughs>
ระหว่างรอเราก็กินแบบซี่กับโค้กรอ
ตอนนี้เราก็ถึงบิ๊กซีแล้วนะคะ นี่ เราก็จะมาดู บุพเพสันนิวาสสองนะคะ จะไปดูแล้ว อยากดูอยากดู